นี่ครับ วันนี้นวัดมาทำอะไรที่ไหนครับ
ที่อันนี้คะ
ที่ไหนนะ
ที่อัน
ที่ซีคอน
ที่ซีคอน
ที่โยโย่แลนด์
ที่โรงแรม
นี่วันนี้เรามาที่โยโย่แลนด์นะครับผม นี่ที่เดิมครับ ที่เดิม เด็กๆอยากมาครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้มาได้แล้ว นี่ครับผม มาตามคำเรียกร้อง นวับเอาอะไรให้ปากินบ้างครับ
เดี๋ยวหนูทุ่มต่อ
ดูก่อนใช่ไหม เอาไอศครีมได้ไหมป้าอยากกินไอศครีม เฮ้ยนี่ไงมีปลาด้วย ใช่เปล่ามีปลา เอ้า ไอศครีมผสมปลาเหรอ
ใช่
ใช่เหรอไหนดึงลงมานิดนึงนี่โดนตาแล้ว อ่าโอเคหล่อแล้วหล่อแล้ว ไอศครีมผสมปลาเหรอครับ
ใช่ใช่
ว้าว ว้าวนี่มีอะไรครับ มีเค้กเหรอ
เอา
ไหนมีเค้ก
เค้ก
มีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเปล่าไม่รู้มั่วเอา อันนี้อะไรอ่ะ พิซซ่า อันนี้อะไรเอ่ย ผลไม้ ว้าว
เอาไหม เอาไหมอ่ะ
เอาหมดเลย ป้าหิวมากเลย
อ่าดีค่ะ
ขอบคุณครับ ว้าวโอ้ยหกแล้ว โอเค
อืม
yummy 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 yummy
มันไปด้วยพิซซ่าพิซซ่า
ว้าว พิซซ่าโอ้ยน่ากินจังเลย อันนี้อะไรอ่ะ ไข่ออนเซนเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว ไข่ออนเซน
พี่มาหาไหน
อันนี้กระทะหรือเปล่า
ใช่
กระทะเอาไว้ทำอะไร
ร้อย
ซอสมะเขือเทศ อ๋อ ใส่ซอสด้วย อ๋อ โอ้โห โอ้โห ใส่ซอสด้วย โอ้โห สุดยอด อ่า ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไหนร้านทำพิซซ่านะครับผม ว้าว เขามีทำพิซซ่าด้วยเหรอ นี่พิซซ่า โอ้โห สุดยอด ยกเลย โอ้โห ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ นี่ครับ จินตนาการสูงครับผม อ๋อ นี่ข้างใต้มีอะไรด้วยเนี่ย โอ้โห ยก ยกขึ้นมา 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 วางนี่ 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 ยกวางนี่ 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 วางนี่ อ่า ยกวางเลย โอ้โห หนักไหมครับ
หนัก
หนัก หนักไหมครับ
มันหนัก
ไม่หนักเหรอครับ โอ้โห นี่ไงปลา
อ่า
ว้าว นี่ปลาอะไรเนี่ย
อืม
ปลาไปทอดเหรอ
ให้หนูต้อง
โอ้โห ปลาทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ก็ที่โยโย่แลนด์นะครับผมก็เริ่มให้ เปิดบริการให้เข้าได้แล้ว ตอนนี้ก็ยังน้อยยังน้อยอยู่นะครับผม เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยโดยการที่เราใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะครับผมให้น้องๆ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยเข้าห้องน้ำล้างมือบ่อยๆ ล้างแอลกอฮอล์หรือผ้าเปียกก็ได้นะครับผม เราก็มาเล่นกันได้แล้วครับผม แต่ก็ต้องระวังตัวเองด้วย นี่ นี่จินตนาการสูงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน อันนี้อะไรอ่ะ
เค้ก
เค้กโดนความร้อนได้เหรอ
ถ้าร้องได้
ได้ด้วยเหรอโอ้โห มันไม่ละลายใช่ไหม ไม่ละลายโอ้โหสุดยอดเลยครับเค้กร้านนาวาฟนี่สามารถโดนความร้อนได้ด้วยนะเนี่ยโหสุดยอดจริงๆเลยโอ้โห เอาทุกอย่างเลยลงความร้อนโอ้โหลงกระทะหมดเลยเหรอ ว้าวลงกระทะหมดเลย เอาที่ตักด้วยที่ตักนี่ที่ตักนี่ที่ตักนี่อย่างงี้ คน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  ว้าวสุดยอด โอ้โหเก่งจริงเลยขอให้ป้ากินด้วยนะ โอเค อร่อยแน่เลย แต่ป้ามานั่งรอกินข้างนอกนะ ได้ไหม โอเคเดี๋ยวนั่งรอกินข้างนอกกันดีกว่า นี่นะครับก็เป็น นี่เป็นสภาพข้างในครับก็ยังมีเด็กเล่นอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอนาวาฟมาเสิร์ฟกับข้าวให้กินอยู่นะครับ เขาจะกินอะไร นี่ครับก็เขาก็เล่นของเขาไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่นะครับผมเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ที่โยโย่แลนด์นะครับนาวาฟก็อยู่ที่ความสูงสำหรับสีอะไรไหนขอไหนไหนขอดูข้อมือนาวาฟหน่อยครับสีเหลืองนะครับผมก็ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมเล่นได้ทั้งวันเลยตอนนี้แล้วก็ถ้าเป็นของผู้ปกครองด้วยก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับผมน้องผู้ปกครองบวกของน้องก็จะราคาก็จะราคาสามร้อยบาทนะครับผมถ้าผู้ปกครองก็มาเล่นได้เลยนะครับที่ซีคอนศรีนครินทร์นะครับผม โยโย่แลนด์นะครับถ้าสนใจก็มาเล่นได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็ ดีขึ้นแล้วครับ ไหนขอกินอะไรหน่อยสิ เสร็จยังอ่ะอยากกินอ่ะ ได้ยัง อ้าวงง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  เดี๋ยวป้านั่งรอนี่นะ มาขายอะไรครับฮัลโหลนวัฒน์มาขายอะไรครับ
หาตรงนี้ครับ
ไอศครีมเหรอครับผม
ใช่ครับ
โอ้ยมีหลายรสเลยนะ เอาไอศครีมให้ป้าแท่งหนึ่งครับ
เค
เอาเป็นช็อกโกแลตดีกว่าครับช็อกโกแลตอันนี้ครับอยากกินอันนี้ครับ ว้าว
เอาอยากอันเลยเหรอ
อ่าใส่ใส่ไม้ให้ด้วยนะ นี่หอยขอกินหน่อย ว้าวขอบคุณครับ นี่ใส่ช่องให้ด้วยงั้นป้าหยิบกินเลยนะ
นี่ปลาปลา
yummy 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 อ่า มีปลาด้วยเหรอ โอ้นี่ปลาอะไรเนี่ย อ๋อมีอะไรด้วยด้วยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ โดนัทใช่ไหมครับ ใช่เปล่า เป็นโดนัทหรือเปล่า ใช่ไหม
ไอเย็นสายจาน
ว้าวโดนัทใส่จานอันนี้กี่บาทครับ
ขาวล้อปากครับ
โอ้ยสามร้อยบาทเลยเหรอโหโดนัทร้านนี้แพงจังเลยแปลว่าต้องอร่อยแน่เลยอาจ่ายตังค์ครับ สามร้อยคิดตังค์ด้วยเหรอโอ้โหคิดตังค์ด้วยเพิ่ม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  อ๋อเก็บตังค์ด้วยโอ้โห สุดยอด โอ้ยโดนัทอร่อยมากเลย yummy yummy yummy
ไม่กล้าจิ้มด้วย
ไอติมด้วย yummy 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 ว้าวอร่อยมากเลยครับ พ่อครัวนาวาฟสุดยอดมากเลยครับสุดยอดสุดยอด นี่อ้าว ผสมเลยเหรอ
ใช่ข้อถอด
อ๋อผสมเลย
อันนี้ผสมด้วย
อ๋อ ผสมด้วย นี่ก็ผสมด้วย เอาไปไหนต่อ นี่ครับเป็นร้านไอติมนะครับเป็นร้านเป็นร้านไอติมนี่สุดยอดเลยครับร้านไอติมสวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้คุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับมีให้เลือกหลายอย่างเลยครับทั้งไอศครีม นี่นะครับ แบบเป็นใส่โคนก็มีนะครับคุณลูกค้า แล้วก็แบบที่มีเป็น ใส่เป็น tower อย่างนี้ก็มีนะครับคุณลูกค้าเย้
ว้า ว เขียน
คุณลูกค้าจะรับเลย
เอาท้าอย่างเลย
เอาหลายอย่างเลยนะครับคุณลูกค้าชี้เลยครับจะเอาอะไรมั่งครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันไหนครับ อันนี้เหรอครับอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับคุณลูกค้าเอาไหมครับ
เอา
เอา
เลย
สตรอเบอรี่หนึ่งอันนะครับ
เอาอันนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นอะไรครับโดนัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดนัทอยู่ข้างบนเลยครับนี่
เดี๋ยว
โดนัทอยู่ข้างบนด้วยครับนี่แล้วก็อะไรครับเอาไอศครีมใช่ไหมครับ เอาอะไรอีกครับคุณลูกค้า นี่ คุณลูกค้าเอาอันไหนอีกครับ หยิบได้เลยครับ อันนี้อันนี้ต้องกินแยกต่างหากครับโอเคครับอันไหนอีกครับ
อันนี้ด้วย
เอานี้เป็นบอลนะครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ เอาอะไรอีกครับข้างหน้าเอาไหมครับข้างหน้า
เอาลูกอมด้วย
เอาลูกอมด้วยเหรอครับนี่มาเดี๋ยวถือให้ครับ
ไปตักมันน่ะ
นี่ครับทั้งหมดห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท
จ่ายตังครับ เก็บตังค์กรึบ ตังทอนครับ อ่า เชิญลูกค้ากินได้เลยครับทางทางนี้เลยครับกินเลยเลยครับ นี่คุณลูกค้ากินเลยครับยัมมี่ยัมมี่อร่อยไหมครับ
แค่เรียนรถ
เหรอครับ นี่อร่อยมากเลยโอ้โหสุดยอด โอ้โหอร่อยสุดๆโอ้โหอร่อยมากโอ้โหไม่ต้องกินจริงก็ได้ไม่ต้องเข้าปากจริง เออโอ้โห อิ่มหรือยังครับ
ยังไม่อิ่ม
ยังเลยเหรอครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับผมว่านาวาฟจะไปทำอะไรต่อในวันนี้นะครับผมเย้ ยำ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 เว้ย ไปกันเลยดูสิว่าทำอะไรกันต่อ นี่บ้านสไตล์นาวาฟครับผม
เอา
นี่วาฟทำทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรพ่ออยู่คะ
ทำอะไรนะ ไม่รู้เรื่องเลยอีกรอบหนึ่งสิ
นี่
ปลูกอ๋อไลออนเหรออ๋อนี่ไลออนโอ้โหไลออนทำไลออนอยู่ อันนี้บ้านเขานะครับผมตามจินตนาการเขาเลยครับมีบ้านมีต้นไม้ มี มีรถด้วยใช่ไหม โอ้โหสุดยอดอ่ะต่อเลยต่อเลยนี่ป้าป้าไม่ช่วยนะให้หนูต่อคนเดียวเลยนะ
อุ้ยพ่อ
พ่อทำอะไรเอ่ย
พ่อไว้ดีคะ
ไว้ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ ไว้ตรงนี้
อ๋อเหรอโอเค
พ่อน้ำรั่ว ใช้
โอเค ต่ออะไรอีก มีหมาด้วย
เดี๋ยวหนูจะมาให้เดี๋ยวหนูจะตอบมา
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนู่นน่ะตัวนี้เรียกว่าอะไรอูฐป่ะใช่ป่ะอูฐ อ๋อ
นี่
โอ้ยมีต้นไม้ด้วย นี่ต่อให้ไหมนี่ข้างบนข้างบนใช่ป่ะ ไว้ไม่ใช่วางไว้นี่นี่ ทำเป็นหลังคาเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด นี่ มาซีคอนนี่ครับโยโย่แลนด์ต้องได้เล่นครับอันนี้ครับ ไม่ได้เล่นไม่ได้ครับโอเค ดูต่อเลยเล่นอะไรดีเอ่ยวู้ อันดูอันต่อไปเลย อ่านวับไหนเอาขึ้นไปดูซิอ่าช่วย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 อันหนึ่งอ่าช่วย เก่งมากอ่าค่อยๆดันขึ้นไปครับ
นี่
ค่อยๆดันไม่ต้องรีบอ่าเก่งครับปาช่วยหมุนอ่ะหมุนเองหมุนเองเลย อ่าช่วยหมุนช่วยหมุนทีหนึ่งอ่า ต่อไป อ่าหมุนเอง อ่าค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆค่อยๆหมุนไป อ่าต่อไปหนูหมุนเองแล้วนะ นี่หมุนเลยอ่าจับเข้ามาอ่าเก่งครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาช่วยช่วย ช่วยหมุนใหม่ช่วยหมุนใหม่อ่าช่วยหมุนใหม่อ่าลงมาเก่งมาก
อะไร
อ่าหมุนเลยอ่ะหมุนหมุนหมุน เย้ถึงแล้ว
เอ้า
เก่งมากเลยเอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อืม
อ่าอีกรอบอีกรอบอีกรอบ ใช้สองมือไม่ได้นะครับวันนี้เพราะว่าวันนี้มือเจ็บ นี่แปะสติกเกอร์อะไรนะเนี่ยโดเรมอนด้วยโอ้โหมือเจ็บมากต้องใช้ใช้ได้แค่มือเดียวป๊าเลยต้องช่วย
นี่มาเร็ว
อ่าไป เอาเร็วเร็วเร็วอ่า อ่าต่อไปต่อไปต่อไปอ่ะมา อ่าขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่กินแล้วนะ
อ่าขึ้น
ไป
อ่า ขึ้นต่อขึ้นต่อ เอ้ยโอ้โหเสริมพัฒนาการครับเป็นเครื่องเรื่องเสริมพัฒนาการครับ ให้เขาได้คิดว่าเขาต้องทำยังไงถึงจะให้ลูกบอลต่อไปเรื่อยๆได้นะครับผมนี่ ทำได้ไหม โอ้โหทำเองเลยทำเองเลยทำเองเลย โอ้สุดยอดตั้งใจมากโอ้โหคุณชาย หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปเลย นี่อ้าวเลยแล้วโอเค จบรอบแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปดูต่อเลยว่าน้องจะเล่นอะไรต่อไป